สวัสดีค่ะ มาทำบุญที่วัดตอนเช้าค่ะ คนในหมู่บ้านแห่กันมาทำบุญตอนเช้าค่ะ วันสงกรานต์ค่ะ ทำบุญที่วัดกันค่ะ เป็นประเพณีทำแบบนี้ทุกปีค่ะ คุณแม่ก็มาด้วยค่ะ ทำบุญกองทรายที่วัดค่ะ ทรายที่เอามาเมื่อวานก็เอามาที่วัดนี้เลยค่ะ
ว่านี้ตอนเราก็ขมาตาปกป้องเสียปมาตาสุขโหสิกรรมไม่ว่าตาปะคำกับคุณกับมันสาเสียงสวรรค์นิพพานมุนสกาแม่นว่ามุนสกาก็ยังอยู่ในหอในเรือนในตัวไขมันดานก็มีเมื่อก็ถึงเจ้าเอ๋ยได้มีจบเลยมีเจ้ามีก็ไปที่ราชไขวันได้ก็ถึงเจ้าเอ๋ยมีจุลราชก็น่าปฏิเสีย มุมาราคาสิกตุสัพพะยุตังมุนปายปังอนุปติราชตุเตก็ปราปตรนานาอุปทวะตุวินาสตุก็ถึงเจ้าเอ๋ยมีนาปตาปัจจายสนะโลกโลใจยังเถิดสกา ไปเสสถานเป็นตอนนั้นมาที่กับก็จับมาเป็นปานิสุโตราชาเสด็จสัมมาราชาได้เดียวที่อนุมาตสารนังติยกายกา ปามเลยคตาปาริมาปาริกรรมยาสุขสัมโสุขตวานิพาตระยะปินาสุขุจติจสาเจอสิติจานะสุขิตังสุขัง สิริยายุจังโลกภาวะปิยาสมายุสุขังมณิตังมานายิปมิราสมิสตุสัพพโยสัพพะตุกัมมาสุยกามายุตินาสุยกา สัพพิติโยวิปัสสนุสัพพะโรโควินาสตุมาติ ว่าตอนนี้อยู่สุขีที่คาโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจุตตารธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรังทิฆากรรมเวทเนกรรมปารังอุปจาริเวทเนกรรมปารังปาปารัมปาราเวทเนกรรมปารังยาวนิพพานังปารังมังสุขัง
ตารายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารุธรรมาวาสันติอายุวันโนสุขังวารัง
ตาโภกานา
หลังจากทำบุญเสร็จก็มาช่วยกันทำอาหารค่ะ
ตา อันตานี่เดพระเจ้าตาตุปุตุปาน
ทำเลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่ ที่มาทำบุญที่วัดกันค่ะ มีคนมาทำบุญแล้วค่ะ มาช่วยเองค่ะ
อ่าในวันนี้เนาะก็ จะทำต่อทั้งปีหนึ่งเนาะอยากไปว่าเออเปิดเรื่องว่าลูกของเขา ก็แต่นั้นเนาะเดี๋ยวเป็นลูกเป็นเต่าเป็นหลานแต่ยังที่จะถูกไปก็ขออภัยกับโดย อ่าโปรตุ้ยตาไม้ในวันในกลุ่มเขาตุกตุกตุกวัดเนาะคืออะไรอยู่ยันเป็นทุก อ่าบาตูบาตู โตเมปีน้องอ่าพระเจ้าคอนเจเนาะภูมิวัสาอยู่อ่าที่ได้มาอังกาพัฒนาวูไว้ก็ขอสุขคืออะไร อ่าอยู่ยันเป็นทุกเหมือนกันเนาะทั้งสองฝ่ายสองฝ่ายตามปีน้องในวันของเขาทุกองทุกเอิญเนาะเอาก่อนที่ฮับต่อไป อ่าอ่าสวยกันเนาะในวันของเขาอันนี้ก็ขอสุขคือศรัทธาหมู่ปีจุกน้องทั้งหลายเนาะอ่านี่ก็มันก็เยากับศรัทธา
อาหารพร้อมรับประทานแล้วค่ะ
ในวันทั้งหลายทุกผู้ทุกคนเนาะที่รู้ชัดขึ้นมาก็ในหัวใจปีในภาวะปีนี้อ่าปีนาผ้าใหม่มาเนาะเหมือนลูกนั้นอ่าที่ตัวนั้นไทยวันนั้นเนาะปียบุซอสเดี๋ยวเดี๋ยวก็
อาหารมื้อนี้มีเจ้ามือแล้วค่ะมาช่วยเองค่ะ
ปีไม้ก็ยังที่มีจิกอ่าสมณศักดิ์ปันตุปีเด็กผู้หญิงมุ่งเนาะ
นี่ก็มีเจ้ามือเลี้ยงแล้วค่ะ มาช่วยงานบุญค่ะ ถั่วพูนาวค่ะ
คือเนาะในปีไม้นี่แหละเขาก็
ไทยๆเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ค่ะ
เต็มได้บอกกันเนาะหมู่ปีจุ่มน้องเขาในวันแต่ไข่เขาตุปูตุวันไข่เปียนตะพาน้ำปากหนึ่งน้ำปากสองนี่ก็มาบอกมากล่าวปันถืออู้ก็ไรเนาะอู้ที่หับเอาสื่อก็เอาไหล ยังสื่อเจ้า
ได้เวลารับประทานอาหารแล้วค่ะ
ลงสองอ๋อในวันนี้ อ่าหมายยังปี อ่า ผู้นำผู้นำอีกแล้วก็
โลจอนนะล่างไว้เนี่ย วันนี้คนเฒ่าคนแก่ได้รับของแจกเยอะมากเลยค่ะ คนละอันคนละอันค่ะ กินเสร็จแล้วก็มาช่วยกันล้างจานค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ